มือใหม่หัดใช้ AI ในชีวิตประจำวันถ้าวิธีใช้ ChatGPT แบบฟรีจะใช้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยววนันิหวันมาเล่าให้ฟังค่ะ ครั้งก่อนนะคะหวานได้สอนใช้เจ้าตัว AI Gemini ไปแล้วนะคะและสําหรับคลิปนี้นะคะหวานจะพาทุกคนไปใช้เจ้าตัว AI ที่ชื่อว่า ChatGPT แบบฟรีค่ะซึ่งจริงๆแล้วเจ้าตัว ChatGPT แบบฟรีเนี่ยนะคะคุณก็สามารถใช้งานได้หลายอย่างเลยนะคะแล้วก็สามารถใช้เป็นผู้ช่วยเราได้ในชีวิตประจําวันด้วยค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มใช้งานกันนะคะสําหรับใครที่ยังไม่มี Account ChatGPT นะคะหวานแนะนําว่าให้คุณสมัครแล้วก็ใช้งานแบบฟรีไปพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะแต่สําหรับใครที่มี Account เรียบร้อยแล้วเคย สมัครเรียบร้อยแล้วนะคะคุณก็สามารถสคลิปข้ามเนื้อหาส่วนนี้เพื่อไปดูเนื้อหาถัดไปที่คุณสนใจได้เลยค่ะเริ่มจากเปิดหน้าเว็บไซต์ Chat GPT ขึ้นมาก่อนเลยค่ะโดย URL ของเว็บไซต์นะคะจะชื่อว่า openai.com ค่ะเปิดขึ้นมานะคะคุณก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะคะซึ่งถ้าคุณเลื่อนลงไปดูตรง pricing เนี่ยนะคะเขาก็จะมีบอกไว้ค่ะว่าคุณสามารถใช้งาน Chat GPT ได้แบบฟรีๆเลยนะคะหรือถ้าคุณใช้ไปสักพักแล้วชอบเนี่ยนะคะต้องการสมัครแบบ plus ก็จะเป็นการ subscribe รายเดือนเริ่มต้นอยู่ที่20เหรียญดอลลาร์ ต่่ออเดืนคะก็จะมีความแตกต่างกันอยู่หลายอย่างเหมือนกันค่ะทั้งในเรื่องของลิมิตการใช้งานต่างๆนะคะ Account Free เนี่ยสามารถใช้งาน ChatGPT เวอร์ชันใหม่ล่าสุดได้นะคะก็คือเวอร์ชัน h a t GPT 4o นะคะแต่ว่าก็จะ Limit Access นะคะใช้งานได้ในระยะเวลาจำกัดค่ะรวมถึงเรื่องความเร็วแล้วก็ความฉลาดของการใช้งานด้วยนะคะถ้าเป็นแบบฟรีเนี่ยก็จะไม่ฉลาดเท่ากับแบบ plus ที่เสียตังค่ะแล้วฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการ generat รูปถ้าเป็นแพ็กเกจฟรีเนี่ยคุณจะไม่สามารถสร้างรูปได้นะคะแต่ก่อนที่คุณจะไปจ่ายเงินเพื่อ subscibe r ใช้งานเนี่ยนะคะหวันก็แนะนำว่าให้คุณลองใช้เวอร์ชันฟรีก่อนนะคะลองใช้งานดูก่อนนะคะว่าชอบการ ใช้งานของเจ้าตัวแชท GPT ไหมแล้วถ้าใช้งานแบบฟรีเต็มลิมิตแล้วอยากจะขยับไปใช้แบบ plus ก็ค่อยมา subscribe ที่หลังได้ค่ะอ่ะกดตรงนี้เลยนะคะตรงฟรีแล้วก็ปุ่ม start now ตรงนี้ได้เลยค่ะเว็บไซต์ก็จะพาเราเข้าสู่หน้านี้นะคะคุณสามารถเริ่มใช้งานเจ้าตัวแชท GPT ได้เลยนะคะแต่ว่าหวานอยากจะแนะนำสักนิดนึงค่ะว่าให้คุณสมัครสมาชิกก่อนเข้าใช้งานจะดีกว่าค่ะเพราะจะมีบางฟังก์ชันนะคะที่ถ้าสมัครสมาชิกแล้วใช้งานแบบฟรีเนี่ยนะคะ จะใช้ได้นอกเหนือจากการที่ไม่สมัครสมาชิกไม่ล็อกอินแล้วใช้งานเลยอะนะคะงั้นเราไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะคะกดที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้เลยค่ะ sign up ค่ะคุณสามารถเลือกได้นะคะว่าคุณจะสมัครโดยใช้อีเมล Google account Microsoft account หรือว่าสมัครด้วย Apple ก็ได้ค่ะซึ่งถ้าคุณสมัครด้วยอีเมลเนี่ยนะคะคุณก็ใส่อีเมลเข้าไปในช่องนี้เลยค่ะแล้วก็กรอกพาสเวิร์ดลงไปนะคะหลังจากนั้นกดปุ่ม continue ได้เลยค่ะแล้วเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยไป verify อีเมลนะคะเราก็เข้าไปในอีเมลค่ะ จะได้รับอีเมลจาก Chat GPT นะคะกดเปิดอีเมลขึ้นมาค่ะแล้วก็กดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะเพื่อ Verify e m a i l address ค่ะหลังจากที่เรากดปุ่ม Verify E-mail Address เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในหน้าเว็บเนี่ยเขาก็จะโชว์ว่าตรวจสอบยืนยันอีเมลแล้วค่ะก็ให้เราทําการ Re f r e s h หน้าจอนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆที่ทาง Chat GPT เขาถามมานะคะอ่าในช่องแรกนะคะก็ใส่ full name ค่ะชื่อของเราลงไปนะคะส่วนช่องที่2เนี่ยก็ใส่วันเกิดน,นะคะซึ่งวันเกิดเนี่ยจะต้องเริ่มด้วย เดือนวันและปีนะคะทุกคนหลังจากนั้นข้างล่างเนี่ยเขาจะมีลิงก์ให้เราอ่าน Term a มแอนด์คอนดินิดนึงนะคะเรื่องของ p r i v c y y p o l i y y นะคะคุณก็สามารถกดอ่านได้นะคะแล้วก็กดปุ่ม Agree ค่ะพอเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะเจ้าตัว Chat GPT เนี่ยเขาก็จะอธิบายวิธีการใช้งานให้กับเราเล็กน้อยนะคะช่องแรกนะคะ Ask Away เขาก็บอกว่าเจ้าตัว Chat GPT เนี่ยสามารถตอบคำถามช่วยให้เราเรียนรู้เรื่องของการเขียนโค้ดระดมความคิดร่วมกันและอื่นๆอีกมากมายค่ะ เขาบอกว่า d don't share s e n s i t i v e info นะคะก็คืออย่าแชร์ข้อมูลที่ละเอียดอ่อนนะคะโดยประวัติแชทที่เราแชทกับเจ้าตัว Chat GPT เนี่ยนะคะอาจจะถูกตรวจสอบหรือว่าใช้เพื่อปรับปรุงในการบริการนะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อมูลที่เราคุยกับเจ้าตัว Chat GPT เนี่ยพยายามอย่าใส่ข้อมูลที่เป็นข้อมูลละเอียดอ่อนหรือข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนตัวจนเกินไปนะคะ Check your fact ค่ะก็คือก่อนที่เราจะนําข้อมูลที่ Chat GPT ให้เรามาเนี่ยคะ่ะ ไปใช้งานนะคะเราควรจะตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนนะคะว่าข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยถูกต้องจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลที่ได้จาก AI ในยุคป,ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมันยังไม่ถูกต้องร้อยเอร์เซนะคะเราผู้ซึ่งเป็นผู้ใช้งานเนี่ยนะคะก็มีหน้าที่ที่จะเอาข้อมูลเนี่ยไปตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะนาไปใช้งานจริงๆค่ะหลังจากที่เราอ่านเข้าใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็กดโอเ okay, ค let's go ได้เลยค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเราพร้อมที่จะใช้งานเจ้าตัว Chat GPT แล้วค่ะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มใช้งาน ะะสําหรับใครที่ไม่ถนัดการใช้ภาษาอังกฤษนะคะเจ้าตัว Chat GPT เนี่ยเราสามารถที่จะไปเซตติ้งได้นะคะว่าเราต้องการที่จะใช้เมนูต่างๆในหน้าเว็บเนี่ยเป็นภาษาไทยนะคะโดยเข้าไปที่ตรงนี้เลยค่ะมุมขวาบนตรงชื่อเราตรงนี้ค่ะกดที่เมนูเซตติ้งนะคะในเมนู General Language ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะเปลี่ยนภาษาในหน้าเว็บ Chat GPT ได้ค่ะ,ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะปึ๊บ อตอนนี้นะคะหน้าเว็บกลายเป็นภาษาไทยแล้วค่ะทุกคนซึ่งถ้าใครไม่ถนัดใช้ภาษาอังกฤษนะคะก่อนเริ่มใช้งานคุณก็สามารถมาตั้งเซตติ้งลั n เตอรตรงนี้ก่อนได้นะคะมาเริ่มใช้งาน ChatGPT กันค่ะในหน้าเว็บเนี่ยก็จะโชว์คาถามเพื่อเป็นไกด์ในการใช้งานให้กับเราด้วยนะคะว่าเราสามารถใช้งานเจ้าตัว ChatGPT เนี่ยในด้านไหนได้บ้างนะคะอย่างช่องแรกเนี่ยเขาก็มีไกด์ให้ด้วยนะคะว่าเราอาจจะถามเขาได้นะคะว่า ChatGPT ทําอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าสคริปต์ Python รับอีเมลรายงานประจำวันกิจกรรมหาเพื่อนในเมืองใหม่เลือกเสื้อผ้าที่ถ่ายรูปแล้วดูดีเอาเป็นว่าจะถามอะไรเจ้าตัวแชท GPT ก็ได้นะคะเหมือนเวลาที่เราจะคุยกับเพื่อนจะถามเพื่อนได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองกดช่องแรกดูนะคะแชท GPT ทำอะไรได้บ้างอ่ะเขาก็ตอบมาแบบนี้เลยนะคะอ่ะอน,นี่ก็เป็นคำแนะนำที่เจ้าตัวแชท GPT เขาเขียนมาให้เราเลยนะคะว่าเขาสามารถที่จะช่วยงานอะไรเราได้บ้างค่ะแต่สำหรับคลิปนี้นะคะหวานจะมาเล่าเกี่ยวกับ5วิธีการใช้แชท GPT แบบ ที่หวานรู้สึกว่าคุณน่าจะเอาไปปรับใช้ในการใช้งานในชีวิตประจําวันของคุณได้ค่ะวิธีที่1ให้ใช้ g p t ีช่วยอธิบายเรื่องยากๆให้เข้าใจง่ายๆสมมติว่าเรามีเรื่องยากๆอยู่สักเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วบางทีเราหาข้อมูลในเว็บไซต์ในวิกิพีเดียแล้วมาอ่านเพื่อทําความเข้าใจเนี่ยถึงแม้ว่ามันเป็นภาษาไทยนะคะบางทีเราก็อ่านไม่ค่อยเข้าใจค่ะอย่างเช่นเรื่องนี้นะคะเรื่องแรงโน้มถว่วงหวานลองเสิร์ชคําว่าแรงโน้มถ่วงในวิกิพีเดียนะคะเดี๋ยวหวานจะอ่านให้ฟังนะคะว่า วิกิพีเดียเนี่ยเขาอธิบายเรื่องแรงโน้มถ่วงไว้ว่ายังไงค่ะความโน้มถ่วงเป็นปรากฏการธรรมชาติซึ่งทําให้วัตถุกายภาพทั้งหมดดึงดูดเข้าหากันความโน้มถ่วงทาให้วัตถุกายภาพมีน้าหนักและทาให้วัตถุตกลงสู่พื้นเมื่อปล่อยแรงโน้มถ่วงเป็นหนึ่งใน4ี่แรงหลักซึ่งประกอบด้วยแรงโน้มถ่วงแรงแม่เหล็กไฟฟ้าแรงนิวเคลียร์แบบอ่อนและแรงนิวเคลียร์แบบเข้มข้นในจำนวนแรงสหลักแรงโน้มถ่วงมีค่าน้อยที่สุดถึงแม้ว่าแรงโน้มถ่วงจะเป็นแรงที่เราไม่สามารถรับดูอะไรได้มากนักเพราะความเบาบางและแรงที่กระทาต่อเราแต่เป็นแรงีววว่่นรร้กกับลลลแแแงงมมมถผต กขันกับระยะทางยกกาลัง2ไม่มีการลดทอนหรือถูกถูกดูซับเนื่องจากมวลใดๆทําให้แรงโน้มถ่วงเป็นแรงที่สําคัญมากในการยึดเหนี่ยวเอกภพไว้ด้วยกัน งงค่ะเราสามารถใช้ ChatGPT ช่วยให้เราอธิบายสิ่งยากๆเหล่านี้เนี่ยนะคะให้ง่ายขึ้นโดยใช้พร้อมนี้ค่ะหวานพิมพ์เข้าไปแบบนี้ค่ะช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกให้เด็ก3ขวบเข้าใจทีค่ะถ้าใช้ GPT เนี่ยเขาพยายามอธิบายให้เด็ก3ขวบเข้าใจได้ง่ายๆหวานคิดว่าเราก็ควรจะเข้าใจใช่ไหมคะอ่ะเขาตอบมาแล้วค่ะได้เลยค่ะการอธิบายเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกให้เด็ก3ขวบฟังเราต้องใช้ภาษาที่ง่ายๆและยกตัวอย่าง ที่เด็กเข้าใจได้ดังนี้ค่ะแรงโน้มถ่วงก็เหมือนกับแรงดึงที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนพื้นไม่ลอยขึ้นไปบนฟ้าตัวอย่างง่ายๆลองนึกถึงเวลาที่เราปล่อยลูกบอลจากมือมันจะตกลงพื้นใช่ไหมคะนั่นเป็นเพราะแรงโน้มถ่วงที่ดึงลูกบอลลงมาเองการอธิบาย ถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วงทุกสิ่งทุกอย่างจะลอยขึ้นไปบนฟ้าแม้แต่ตัวเราก็จะลอยขึ้นไปค่ะหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เกมหรือการเล่นเพื่อให้เด็กเข้าใจลองเล่นปล่อยของให้เด็กลองปล่อยของเล่นลงพื้นแล้วบอกว่าเห็นไหมของเล่นไม่ลอยขึ้นฟ้าเพราะมันมีแรงโน้มถ่วงดึงลงมานะการเล่านิทานเรื่องเล่าเกี่ยวกับเด็กที่อยู่ในที่ที่ไม่มีแรงโน้มถ่วง ของทุกอย่างจะลอยแล้วถามเด็กว่าคิดว่าโลกนี้เป็นอย่างไรหากไม่มีแรงโน้มถ่วงการอธิบายแบบนี้จะช่วยให้เด็กเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงได้ง่ายขึ้นซึ่งการพร้อมโดยใช้วิธีนี้เนี่ยนะคะมันจะทําให้ ChatGPT เนี่ยเขาช่วยอธิบายเรื่องยากๆให้เราฟังแบบง่ายๆได้ค่ะซึ่งเราก็สามารถปรับวิธีการถามในเรื่องที่เราสนใจโดยใช้คีย์เวิร์ดที่ว่าช่วยอธิบายให้เด็ก3ขวบเข้าใจทีค่ะใครมีข้อมูลอะไรที่เข้าใจยากๆอยากจะเข้าใจง่ายๆคุณก็สามารถ สามารถที่จะมาให้ ChatGPT เนี่ยเขาช่วยอธิบายให้คุณเข้าใจง่ายๆได้ค่ะวิธีที่2ให้ ChatGPT ช่วยวางแผนให้คุณในเรื่องต่างๆไม่ว่าคุณจะอยากวางแผนในเรื่องอะไรนะคะลองให้ ChatGPT เนี่ยเขาช่วยดูนะคะ เช่นหมอนอยากจะให้ช่อง YouTube ผู้หญิงแก้มกลมถึงแสน0ับสค c r i b e ภายในสิ้นปีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าเจ้าตัวใช้ GPT เนี่ยเขาจะวางแผนอะไรยังไงให้เราได้บ้างค่ะเราก็เขียนบอกเขาไปเลยนะคะว่าฉันคือเจ้าของช่อง YouTube ผู้หญิงแก้มกลมฉันมีเป้าหมายคือ1 0 0 0 0แสนสั b สครายภายในสิ้นปีนี้ตอนนี้ฉันมี60,000 s u b s c r i b e r มีวิดีโออยู่ที่249คลิปช่องของฉันทำเนื้อหาเกี่ยวกับการวาดรูปหาไรายได้เสริมสอนการใช้ AI และเทคนิค วาดรูปต่างๆ คุณช่วยวางแผนคอนเทนต์และแชร์ไอเดียดีๆว่าฉันควรจะทำยังไงถึงจะถึงเป้าหมายภายในสิ้นปีนี้ให้หน่อยค่ะอ่าแล้วสิ่งที่เขาตอบมานะคะก็คือการวางแผนคอนเทนต์ค่ะเขาบอกให้เราวิเคราะห์ผู้ชมปัจจุบันก่อนนะคะเราต้องทำการรู้จักผู้ชมก่อนค่ะว่าผู้ชมเนี่ยชอบเนื้อหาแบบไหนสร้างเนื้อหาที่มีประโยชน์และตอบโจทย์ผู้ชมการอัปโหลดวิดีโออย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ผู้ชมรู้สึกถึงความต่อเนื่องของช่องและข้อ3ค่ะเขาบอกให้สร้างคอมมูนิตี้ค่ะอาจจะจัดกิจกรรมชาเลนจ์กับ ผู้ชมนะคะแล้วก็ให้ตอบความคิดเห็นในวิดีโอแล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆนอกจากนั้นนะคะเขายังเสนอไอเดียเนื้อหาใหม่ๆด้วยนะคะทั้งในรูปแบบของท UTORIAL การเวิร์กช็อปการทําวิดีโอสอนเทคนิคการวาดรูปต่างๆนะคะสอนการใช้ AI ที่ช่วยในการสร้างสรรค์าง,งานศิลปะสร้างเนื้อหาเป็นซีรีส์นะคะการวาดรูปแบบ Step by s t e p ที่มีหลายตอนต่อเนื่องกันนะคะการ collaboration นะคะร่วมมือกับยูทูบเบอร์คนอื่นๆนะคะเพื่อสร้างเนื้อหาที่น่า สนใจเพิ่มมากขึ้นค่ะหรือว่าสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญในด้านการวาดรูปการทํา AI เนี่ยนะคะเพื่อแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ค่ะการใช้งานโซเชียลมีเดียอื่นๆน,นะคะเพื่อโปรโมทช่อง YouTube ของเราแล้วก็สร้างเนื้อหา e x c l u s i v e ในโซเชียลมีเดียเพื่อดึงดูดผู้ติดตามให้มากขึ้นนะคะทําวิดีโอสั้นเพื่อแสดงเทคนิคก,การวาดรูปแบบรวดเร็วและกระชับเพื่อดึงดูดความสนใจให้ใหกับผู้ชมที่ชอบเนื้อหาสั้นๆและก็แนะนําถึงเรื่องการโปรโมทด้วยนะคะการทํา SEO การเขียนคีย์เวิร์ดนะคะการใช้โปรโมชั่นและของรางวัลรวมถึงการใช้แอนาลิติกด้วยนะคะแนะนํามาค่อนข้างดีเลยนะคะทุกคนบางเรื่องเนี่ยนะคะเราอาจจะมองข้ามไปนะคะในการ ทำช่องการสร้าง YouTube เขาก็ wrap up มาให้เรานะคะว่าเราควรจะทําอะไรยังไงบ้างนะคะหลังจากนั้นหวานบอกเขาต่อค่ะให้เขาช่วยวางแผนคอนเทนต์คาล endar ของเดือนสิงหาคมเขาก็สร้างตารางมาแบบนี้เลยค่ะเขาแนะนํานะคะว่าให้หวานเนี่ยอัปโหลดคลิปวิดีโอ3คลิปต่อสัปดาห์ค่ะแล้วเขาก็แยกมาเป็นวันๆให้แบบนี้เลยนะคะนี่นะคะเราก็สามารถใช้เจ้าตัว c h a g p t ในการวางแผนอะไรก็ได้นะคะคุณอยากวางแผนอะไรนะคะคุณก็ลองขอคําแนะนําจากเจ้า ตัว Chat GPT นะคะให้เขาเป็นผู้ช่วยวางแผนให้กับเราได้ค่ะวิธีที่3นะคะใช้ Chat GPT ช่วยวิเคราะห์สิ่งต่างๆเช่นวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายของเราในชีวิตประจําวันค่ะวันพิมพ์บอก Chat GPT ไปนะคะว่าช่วยฉันวิเคราะห์การใช้จ่ายประจําเดือนและหาวิธีลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จําเป็นให้หน่อยค่ะเขาก็พิมพ์บอกมาแบบนี้นะคะว่าให้เราเนี่ยบอกข้อมูลเขาไปนะคะว่าค่าใช้จ่ายประจําเดือนของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นมีค่าเช่าบ้าน1 0,000ค่าน้ําค่าไฟ2000 ค่าอาหาร5,000ค่าเดินทาง3,000ค่าใช้จ่ายอื่นๆ2000เราต้องให้ข้อมูลเขาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะช่วยเราวิเคราะห์ค่ะอ่าเขาก็ทวนค่าใช้จ่ายประจําเดือนของเราทั้งหมดนะคะแล้วเขาก็รวมค่าใช้จ่ายของเรามาทั้งหมดเลยนะคะเรามีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายเนี่ยอยู่ที่เดือนละ31,500บาทค่ะแล้วเขาก็มาวิเคราะห์นะคะว่าเราจะสามารถลดค่าใช้จ่ายอะไรได้บ้างค่ะค่าบ้าน1 5 0 0 0บาทเนี่ยนะคะเขาก็ แนะนำว่าถ้าคุณน้ำหวานเช่าอยู่ลองสำรวจที่พักที่มีราคาถูกลงหรือถ้ามีห้องว่างลองหาผู้เช่าร่วมเพื่อแบ่งค่าเช่าค่ะหรือถ้าเป็นบ้านที่ซื้อแล้วนะคะอาจจะสำรวจเรื่องการรีไฟแนนซ์ เพื่อให้ได้ดอกเบีย้ยที่ต่ําลงค่าอาหาร7,500บาทเขาก็แนะนําว่าให้ลองทําอาหารทานเองบ่อยขึ้นค่ะเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการทานนอกบ้านแล้วก็ให้เราวางแผนการซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะโดยทํารายการสิ่งที่จําเป็นก่อนที่จะซื้อค่ะเพื่อลดการซื้อสิ่งที่ไม่จําเป็นออกไปค่ะเนี่ยนะคะเขาก็วิเคราะห์ออกมาให้นะคะว่าเราจะลดอะไรต่างๆได้บ้างรวมถึงมีข้อแนะนําเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าเขาบอกให้เราเนี่ยลองทําบัญชีรายรับรายจ่ายประ จนนะคะเพื่อให้เห็นภาพรวมในการใช้จ่ายแล้วเราก็จะรู้ว่าเราต้องปรับปรุงตรงไหนคะ่ะนอกจากนี้นะคะหวานยังบอกให้ Chat GPT เนี่ยช่วยหวานเพิ่มเติมด้วยนะคะในการสร้างงบประมาณรายเดือนที่รวมรายได้และค่าใช้จ่ายเขาก็บอกว่าเพื่อให้สามารถสร้างงบประมาณรายเดือนได้อย่างครบถ้วนนะคะเขาก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเรื่องของรายได้ของเราคะ่ะเดี๋ยวหวานลองเขียนรายได้ลงไปนะคะว่ามีงานประจําอยู่ที่เท่าไหร่รายได้อื่นๆอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแล้วเขาก็สร้างเป็น ตารางงบประมาณรายเดือนออกมาให้หวานแบบนี้เลยค่ะมีรายได้มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ริส์รายการต่างๆออกมาให้แบบนี้เลยนะคะและเขาก็ให้คําแนะนําเกี่ยวกับ การจัดการเงินที่เหลือด้วยนะคะว่าเราควรจะออมเงินโดยการตั้งงบในการออมอยู่ที่20%ของรายได้คงเหลือค่ะแล้วก็นําเงินที่เหลือเนี่ยไปลงทุนในที่ต่างๆนะคะรวมถึงเก็บไว้เป็นเงินสํารองฉุกเฉินด้วยนะคะและเรายังสามารถถามเขาเพิ่มเติมไปได้อีกนะคะว่าแล้วเงินที่เราจะเอาไป ลงทุนเนี่ยเราควรเอาไปลงทุนในสินทรัพย์อะไรดีนะคะให้ ChatGPT เนี่ยช่วยแนะนําให้หน่อยนะคะเขาก็แนะนําตัวเลือกการลงทุนมานะคะทั้งเงินฝากในธนาคารพันธบัตรรัฐบาลกองทุนรวมนะคะหุ้นอสังหาริมทรัพย์ทองคําแล้วก็การลงทุนอื่นๆน,นะคะโดยที่เขาก็อธิบายแบบสั้นๆได้ใจความนะคะว่าในการลงทุนแต่ละแบบเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนมีผลตอบแทนต่ําหรือผลตอบแทนสูงการลงทุนนั้นๆเนี่ยเหมาะสําหรับใครนะคะเนี่ยนะคะ เราก็สามารถให้เจ้าตัวใช้ GPT เนี่ยช่วยวิเคราะห์เรื่องต่างๆให้เราได้เบื้องต้นนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยในการช่วยวิเคราะห์ได้อย่างดีเลยค่ะวิธีที่4ใช้ Chat GPT ในการช่วยแก้โจทย์เลขคำนวณในสิ่งต่างๆค่ะใครที่ยังอยู่ในวัยเรียนหรือว่าถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่เขาเริ่มโตขึ้นแล้วแล้วเขามีโจทย์เลขโจทย์คณิตศาสตร์ที่ยากขึ้นเรื่อยๆจนบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะไม่สามารถอธิบายสิ่งเหล่านั้นให้ลูกของคุณฟังได้นะคะ Chat GPT ช่วยคุณได้ค่ะโดยวิธีการนะคะคุณสามารถที่จะถามเจ้าตัว ChatGPT โดยก o p ปี้โจทย์เลขหรือโจทย์ที่คุณต้องการคํานวณนะคะใส่ลงไปใน Text Box ็ตรงนี้แล้วก็ถามเขาได้เลยนะคะหรือว่าคุณจะถ่ายรูปก็ได้นะคะสมมุติว่าโจทย์เลขเนี่ยมันอยู่ในหนังสือใช่ไหมคะคุณก็สามารถที่จะเอามือถือของคุณเนี่ยล่ะคะ่ะถ่ายรูปโจทย์เลขนั้นๆน,น,นะคะแล้วไปที่ไอคอนคลิปหนีกระดาษตรงนี้ได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะกดที่คําสั่งอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ค่ะแล้วก็เลือกรูป โจทย์เลขที่คุณต้องการที่จะให้เจ้าตัว ChatGPT เนี่ยช่วยอธิบายได้เลยค่ะนี่นะคะหวานอัปโหลดรูปขึ้นไปแบบนี้แล้วนะคะแล้วหวานก็บอกเขานะคะว่าช่วยอธิบายโจทย์ข้อหนึ่งให้หน่อยนะคะแป๊บเดียวเท่านั้น,นะคะ่ะเขาก็พิมพ์อธิบายลงมาเลยนะคะเรามาแก้สมการนี้ทีละขั้นตอนกันค่ะเขาก็อธิบายทีละขั้นทีละขั้นเลยนะคะว่าเราจะแก้โจทย์นี้ได้ยังไงนะคะ1คือเริ่มจากสมการนะคะ2แบ่งสมการออกเป็น2ส,ส่วนนะคะ3ม แก้สมการโดยการหารด้วย3ทั้ง2ด้านแล้วก็ข้อ4นะคะเพิ่ม1ทั้ง2ด้านของสมการนะคะแล้วเขาก็บอกคําตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ2นะคะ x น้อยกว่าลบหค่ะซึ่งโจทย์ข้อนี้เนี่ยหวานมีเฉลยด้วยนะคะก็คือตอบข้อ2ถูกต้องนะคะอ่ะเดี๋ยวลรามาลองอีกสักรอบนึงนะคะในรูปเมื่อกี้ที่หวานอัพไปเนี่ยมันมีโจทย์ทั้งหมด3ข้อนะคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยหวานจะไม่อัพโหลดรูปไปใหม่นะคะหวานจะพูดบอกกับเขาเหมือนเวลาเราคุยกับเพื่อนเลยค่ะว่า ลองอธิบายโจทย์ข้อ2ให้หน่อยนะคะเขาก็เกตเลยค่ะอธิบายโจทย์ข้อ2มาแบบเป็นขั้นตอนเลยนะคะโดยโจทย์ข้อ2นี้นะคะเขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะคะซึ่งเจ้าตัวใช้ GPT เนี่ยก็อธิบายมาเป็นข้อๆเลยนะคะว่าข้อไหนถูกบ้างข้อไหนผิดบ้างแล้วผิดเนี่ยผิดยังไงนะคะเขาก็เลือกตอบเป็นข้อ2นะคะและเฉลยก็เป็นข้อ2เช่นเดียวกันค่ะซึ่งก็ถือว่าถูกต้องนะคะสำหรับการใช้ Chat GPT ในการแก้โจทย์เลขหรือว่าการคำนวณต่างๆ หะะวั่นคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับใครที่กําลังเรียนอยู่แล้วก็ไม่รู้จะแก้โจทย์ยังไงนะคะก็สามารถที่จะมาให้เจ้าตัวใช้ GPT เนี่ยช่วยอธิบายวิธีแก้โจทย์เลขหรือการคํานวณได้เลยค่ะวิธีที่5ใช้ใช้ GPT ในการช่วยแปลภาษาและเขียนอีเมลวิธีนี้นะคะคิดว่าหลายๆคนที่ใช้ AI อยู่แล้วเนี่ยน่าจะได้ใช้งานบ่อยนะคะเพราะว่าเจ้าตัว AI เนี่ยเราสามารถที่จะให้เขาช่วยแปลภาษาและเขียนอีเมลได้ง่ายๆและออกมาดีมากๆเลยค่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะเวลา ที่เราต้องการที่จะแปลภาษาไทยเป็นภาษาอะไรนะคะถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษนะเราก็คงจะเข้าไปใน Google Translate นะคะแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยใช่ไหมคะให้ Google Translate เนี่ยช่วยแปลภาษาอังกฤษออกมานะคะ วิธีนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะคะแต่ว่าการที่เราใช้ Chat GPT ในการช่วยแปลเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะบอกเจ้าตัวผู้ช่วย Chat GPT เนี่ยนะคะให้เขาช่วยปรับคําให้เหมาะกับสถานการณ์มากขึ้นได้ด้วยค่ะตัวอย่างเช่นนะคะบางทีเนี่ยเราต้องการที่จะ พิมพ์แชทเพื่อคุยกับคนคนหนึ่งนะคะเวลาที่เราสนทนาแบบเพื่อนเนี่ยก็จะมีคําพูดแบบหนึง่งแต่ว่าถ้าเราไปสนทนากับเจ้านายเนี่ยนะคะเราก็จะต้องพูดแบบเป็นทางการพูดแบบสุภาพมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะซึ่งปัญหานี้เนี่ยเราสามารถให้แชท GPT ช่วยได้ค่ะอ๋อหวานก็พิมพ์บอกลงไปเลยนะคะว่าอยากให้คุณช่วยแปลภาษาให้หน่อยค่ะช่วยแปลข้อความด้านล่างนี้เป็นภาษาอังกฤษให้หน่อยค่ะภาษาไทยหวานเขียนลงไปเลยนะคะว่าสวัสดีค่ะมิเชลฉันคิดถึงคุณมาก ถ้าฉันจะไม่ผิดเราไม่ได้เจอกันมานานมากกว่า5ปีฉันได้ทราบข่าวว่าคุณมาเที่ยวที่ไทยเรานัดกินข้าวกันหน่อยดีไหมเจ้าตัวใช้ g ิตดีเนี่ยเขาก็แปลเป็นภาษาอังกฤษให้เราได้เลยนะคะอย่างรวดเร็วค่ะแต่หวานพิมพ์บอกเขาไปเพิ่มเติมค่ะว่ามิเชลเนี่ยคือเจ้านายเก่าของฉันฉันอยากให้ภาษาดูแบบเป็นทางการกว่านี้หน่อยค่ะเขาก็พิมพ์เพิ่มขึ้นมาให้หวานนะคะปรับภาษาให้เป็นทางการมากขึ้นค่ะหลังจากนั้นหวานพิมพ์บอกเขาไปอีกนะคะว่ามิเชลเนี่ยเป็น คนฮ่องกงฉันไม่แน่ใจว่าเขาอ่านภาษาอังกฤษรู้เรื่องไหม รบกวนแปลเป็นภาษาจีนให้หน่อยคะ่ะเนี่ยถ้าเป็นคนนะคะนะถ้าเราไปพูดแบบนี้กับคนอื่นนะคะบอกให้เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษ,กฤษให้แล้วก็บอกว่ามิเชลเนี่ยไม่แน่ใจว่าอ่านภาษาอังกฤษรู้เรื่องไหมให้แปลเป็นภาษาจีนให้หน่อยเราอาจจะมีโดนมองจิกกันบ้างนะคะว่าเอาแล้วเมื่อกี้ให้ฉันแปลเป็นภาษาอังกฤษทําไมนะคะแต่นี่คือ h ช GP t GPT ค่ะเราจะให้เขาช่วยอะไรก็ได้นะคะเขาไม่บ่นไม่ว่าเราเลยนะคะทุกคนแป๊บเดียวเท่านั้น,นะคะ่ะเขาก็แปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาจีนให้เราแล้วนะคะเดี๋ยวว่าจะลองให้เขาแนะนํา นเเพิิม่มมตะคะคุณคิดว่าชันควรเพิ่มบทสนทนาอะไรเข้าไปอีกไหมคะเพื่อให้บทสนทนามีรายละเอียดมากขึ้นเช่นการกล่าวถึงความทรงจําดีๆที่เคยมีร่วมกันหรือแสดงความยินดีที่ได้รับทราบข่าวเกี่ยวกับการมาเยือนของมิเชลแล้วเขาก็มีตัวอย่างมาให้เราด้วยนะคะเนี่ยนะคะแบบฟรีใช้ไปใช้มานะคะก็จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาถ้าคุณใช้งานจนถึงลิมิตของเขาแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะมีป๊อปอัพขึ้นมาบอกนะคะว่าคุณได้ใช้งาน GPT 4o ครบจำนวนกำหนด ของบริการฟรีแล้วนะคะโดยคําตอบใหม่ๆนี้นะคะจะใช้โมเดลพื้นฐานจนกว่าจํานวนการใช้งานจะรีเซ็ตหลังจากบ่าย37นาทีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มด้านขวาด้วยนะคะว่าเชือเช้ิญให้เราปรับจากแพ็กเกจฟรีเป็นแพ็กเกจแบบ plus นะคะอ่าไม่ค่ะเรายังไม่ plus นะคะเดี๋ยวเราจะใช้งานแบบฟรีไปก่อนนะคะก็กดปิดไปได้เลยค่ะหลังจากที่เจ้าตัว c h a t GPT เนี่ยแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาจีนให้หวานแล้วนะคะซึ่ง ตอนนี้เนี่ยหวานอ่านไม่รู้เรื่องเลยค่ะหวานไม่แน่ใจนะคะว่าเจ้าตัว Chat GPT เนี่ยเขาพิมพ์อะไรไปให้มิเชลนะคะเขาอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้หรือเขาอาจจะพิมพ์คําหยาบก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหวานก็เลยบอกให้เจ้าตัว Chat GPT เนี่ยนะคะช่วยแปลข้อความนี้เป็นภาษาไทยให้หวานหน่อยนะคะหวานอยากจะรีเช็คอีกรอบนึงนะคะว่าคําพูดตรงนี้เนี่ยเราจะส่งไปให้มิเชลเนี่ย มันโอเคหรือ,อยังนะคะ,ะเขาก็แปลออกมาเป็นภาษาไทยได้แบบนี้เลยนะคะเรียนมิเชลหวังว่าคุณจะสบายดีค่ะฉันคิดถึงคุณมาก ถ้าฉันจะไม่ผิดเราไม่ได้พบกันมานานกว่า5ปีแล้วฉันเพิ่งทราบว่าคุณจะมาเที่ยวที่ไทยดีใจมากที่ได้ยินค่ะดีใจมากที่ได้ยินข่าวนี้เมื่อย้อนนึกถึงช่วงเวลาที่เราเคยอยู่ด้วยกันมันเป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆค่ะเราสามารถนัดทานข้าวกันในช่วงที่คุณมาเที่ยวได้ไหมรอคอยที่จะพบคุณอีกครั้งค่ะอ่าอันนี้นะคะก็เป็นข้อความที่เจ้าตัว ChatGPT เนี่ยเขาช่วยเขียนให้เรานะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณได้ข้อความที่เป็นภาษาต่างประเทศ แล้วคุณอ่านไม่รู้เรื่องคุณแปลไม่ออกเนี่ยนะคะอยากจะรีเช็คอีกรอบคุณก็สามารถที่จะ Copy ้ข้อความภาษาจีนเนี่ยนะคะไปลองแปลใน Google Translate อีกรอบหนึ่งเพื่อความชัว์ก็ได้นะคะว่าเขาแปลได้ถูกต้องไหมข้อมูลครบถ้วนหรือเปล่าข้อมูลเหมาะสมหรือเปล่านะคะยังค่ะยังไม่จบหวันจะให้ c h a t GPT เนี่ยช่วยเขียนข้อความนี้เป็นอ e ีเมลเพื่อส่งไปให้มิเชลด้วยค่ะหวันสั่งแบบนี้เลยนะคะช่วยเขียนอ e ีเมลถึงมิเชลโดยเป็นอ e ีเมลที่มี2ภาษานะคะเพราะว่าเมื่อกี้ เนี่ยเราลังเลใช่ไหมคะว่ามิเชลเนี่ยจะสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้รู้เรื่องไหมหรือว่าเราควรเขียนเป็นภาษาจีนไปดีนะคะเราเอาเป็น2เวอร์ชั่นเลยค่ะเผื่อมิเชลอ่านไม่รู้เรื่องนะคะและภาษาจีนนะคะเขาก็เขียนมาให้แบบนี้เลยค่ะเป็นฟอร์มของการเขียนอีเมลเลยนะคะอ่านไปอ่านมานะคะหวานรู้สึกว่าเอ๊ ยังขาดข้อมูลบางอย่างอยู่นะคะเราอยากจะนัดเขานะคะแต่ว่าวันเวลาสถานที่เนี่ยยังไม่มีอยู่ในนี้เลยนะคะหวานก็เลยบอกเขาค่ะว่าให้เขาเพิ่มวันเวลาและสถานที่ในการนัดหมายให้หน่อยค่ะโดยระบุวันไปนะคะว่าเป็นวันที่20สินงหา2567เวลา1ทุ่มนะคะที่เมกะบางนาค่ะเขาก็เพิ่มข้อมูลให้เราแล้วนะคะแล้วก็หวานก็รีเช็คอีกรอบด้วยนะคะว่าให้เขาช่วยแปลข้อมูลข้างต้นเป็นภาษาไทย ใหห้นน่อยะะคะก็เราก็ได้อ e ีเมลสําหรับมิเชลมาเรียบร้อยแล้วนะคะโดยการแปลภาษาของ h ช้ GPT เนี่ยที่โดดเด่นเลยแตกต่างจากการใช้ Google Translate นะคะก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยพิมพ์แชทเพื่อคุยกับคนจริงๆอะนะคะให้เขาช่วยในการแปลข้อมูลต่างๆในการเพิ่มใส่ข้อมูลให้เหมาะสมนะคะรวมถึงการใช้บทสนทนาที่เหมาะสมกับคู่สนทนาของเราด้วยนะคะอยากจะให้เขาพิมพ์แบบเป็นทางการนะคะหรือว่าแบบไม่เป็น ทางการแบบคุยกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะระบุลงไปได้นะคะให้ Chat GPT เขาสามารถช่วยตรงนี้เราได้ค่ะสำหรับ5วิธีการใช้ Chat GPT แบบฟรีก็มีประมาณนี้นะคะหวานรวมมาให้แล้วนะคะที่หวานรู้สึกว่าเป็น5วิธีที่เราสามารถที่จะไปปรับใช้ในชีวิตประจําวันได้เลยนะคะและจริงๆแล้ว Chat GPT แบบฟรีเนี่ยยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกน,นะคะในเรื่องของการพูดคุยแบบเรา พูดสนทนากับเจ้าตัว ChatGPT 4o แล้วก็ให้เขาตอบเราแบบเหมือนเวลาที่เราคุยโทรศัพท์กับเพื่อนแบบนี้เลยแพ็กเกจฟรีเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะใช้ได้ในระยะเวลาจำกัดนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเอา AI ไปปรับใช้ประโยชน์ให้กับตัวคุณได้นะคะและถ้าคุณชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีและ AI การทำดิจิตอลโปรดักต์ขายเพื่อหารายได้เสริมการวาดรูปหารายได้เสริมและการหารายได้เสริมในด้านต่างๆ คุณก็สามารถติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook IG และ l e m o n a อค่ะเพราะแต่ละช่องทางนะคะหวานก็จะแชร์ข้อมูลความรู้ที่ไม่เหมือนกันนะคะถ้าคุณไม่อยากพลาดหวานแนะนําว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะคะสําหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย